สวัสดีครับวันนี้ลุงจะมาพูด คลิปในหัวข้อเรื่องพระพุทธศาสนาในชีวิตประจำวัน EP 41 หัวข้อย่อยกลไกการเกิดอายตนะวันที่ 23 กันยายน 2568 อันนี้เพื่อทำความเข้าใจในหลักของปกิจจสุปบาทให้ชัดเจนแจ่มแจ้ง ตามความเข้าใจของลุงนะ จึงไม่รับรองความถูกต้อง ลุงก็พยายามที่จะทำความเข้าใจให้มากที่สุดแล้วก็บันทึกเอาไว้แล้วก็ฟังบ่อยๆ ปัญญานั้นเกิดจากการฟัง ฟังแล้วก็นำมาพิจารณา แบบให้มันถูก ด้วยหลักการด้วยเหตุด้วยผล คือ สัมมาสังกัปปะ ก็เกิดความรู้ขึ้นมาฟังแล้วก็คิด พิจารณาไปเรื่อยๆอย่างนี้นะฟังจากหลายๆแหล่ง แล้วก็ปรับปรุงทุกอย่างในความเข้าใจให้มันดีขึ้น มันก็จะเข้าถึงสภาวะความเข้าใจที่ถูกต้องหรือวิชาได้ในที่สุด ทั้งหมดทั้งมวลนี้ลุงเอามาจาก ข้อมูลใน Google ในเพจธรรมะต่างๆนะครับ ที่นี่มีลงหรือหาได้ใน Google นั่นแหละ ก็เป็นของกลาง คิดว่าน่าจะ ให้ข้อมูลที่ถูกมากกว่าผิด ส่วนที่เหลืออยู่ก็เป็นหน้าที่ของลุงที่จะต้องพิจารณาหรือ ด้วยสติปัญญาตนเองว่าควรจะเชื่ออะไรไม่เชื่ออะไรแล้วก็อันไหนควรจะถูกอันไหนควรจะผิดลองผิดลองถูก การลองผิดลองถูกด้วยหลักการพิจารณาอย่างถูกต้องเนี่ย หรือสัมมาสังกัปปะนี้ ลุงถือว่าเป็นการทำวิปัสสนากรรมฐานแบบหนึ่ง ไม่ต้อง ไปนั่งสมาธินะ แค่รู้ ภาษาที่ตกกระทบ รู้เวทนาที่เกิดขึ้น แล้วก็หาทางลดเวทนาเหล่านั้นได้นะ มันก็ลดอัตตาได้แล้วโอเคเราเข้าเรื่องกันเลยนะ ในวันนี้จะพูดถึงอายตนะ นะครับอายตนะคืออะไร อายตนะคือเครื่องรู้และสิ่งที่รู้ เครื่องรู้มีอะไรบ้าง ก็จะมีภายในนะ เช่นตา จมูกหู ผิวกายแล้วก็ใจอะไรทำนองเนี้ย6ช่องทาง นี่คือเครื่องรู้นะแล้วก็สิ่งที่รู้เนี่ยคืออะไร สิ่งที่รู้ก็คือ รูปและนามภายนอก ได้แก่รูปสี นะครับรูปแล้วก็สีเสียงกลิ่นรสสัมผัส นะครับแล้วก็ธรรมอารมณ์ ทำนองนี้เป็นต้นนะ สัมผัสนี้เป็นกายประสาทรูป นะครับ ด้วยเส้นประสาท แสดงว่าในสมัยพุทธกาลนั้นก็มีพระโพธิญาณมีความรู้ลึกซึ้งมาก นะครับว่าผิวกายจะรับความรู้สึกได้ต้องอาศัยประสาทรูป ในเส้นประสาทในปัจจุบัน นั่นแหละครับ เครื่องรู้หรืออวัยวะในการรับรู้ก็ดีและสิ่งที่รู้ก็ดี รวมกันแล้วเรียกอายตนะ เสียงหรือสิ่งที่รู้ หรือรูปนามที่ตกกระทบ ธรรมะที่ตกกระทบเรียกรวมกันนะ รูปนามเหล่านั้นก็เรียกรวมว่าธรรมะที่ตกกระทบนั้นนะ เป็นอายตนะภายนอก ส่วนอวัยวะที่รับรู้หรือเครื่องรู้นั้นเราเรียกว่าอายตนะภายใน รวมเบ็ดเสร็จมันเป็นอายตนะ12อย่างนี้เป็นต้นนะ มีแคสซิฟายมีบอกไว้ในพระไตรปิฎกหรือพระอภิธรรมไว้นานมากกว่า 2,600 ปี ตอนนี้ อายตนะทำให้เกิดอะไร นะครับ ทำให้เกิดภาษา หมายถึงอะไรหมายถึงการตกกระทบของธรรมะคือรูปนามอย่างที่เรียนให้ทราบแล้วข้างต้นนะหรือที่เรียกว่าอายตนะภายนอก นะครับ ต่อเครื่องรู้หรืออายตนะภายใน ทีละ หนึ่งที่หนึ่งตาม6ช่องทาง6ช่องทางก็คือตาหูจมูกลิ้นกายและก็ใจ นะครับ นั่นแหละ ภาษา ทำให้เกิดเวทนา เวทนาในขั้นนี้ เป็นเวทนาที่รู้แจ้งในอารมณ์ ที่พร้อมจะทำให้เกิด สมมติบัญญัติ นะครับสมมติบัญญัติ คำเรียกขานแทนคนสัตว์สิ่งของ เราเรียกว่าสมมติบัญญัติ ซึ่งความจริงแล้วมันไม่มีจริง แต่ถ้ามันไม่เรียกตามสมมติบัญญัติก็ไม่รู้จะให้เรียกอะไรเพราะว่าโลกนี้เป็นโลกสมมติบัญญัติเป็นโลกสมมติไง นะครับ ส่วนเวทนาในขันธ์ห้า รูป เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณส่วนวิญญาณในขันธ์ห้า วิญญาณในขันธ์ห้าคือ ความรู้แจ้งในอารมณ์เบื้องต้น ของรูปนามเบื้องต้นที่ตกกระทบต่อ อายตนะ มันยังไม่เกิดอาการปรุงแต่งมันแค่รู้เฉยๆยังไม่เกิด ทำให้เกิดเวทนาเกิดขึ้นนะต้องเข้าใจตามนี้ด้วยนะครับ ส่วนเวทนาที่อยู่ปรากฏในขันธ์ห้าเดิมนั้นนะจากรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนั้นลุงเข้าใจว่า หมายถึงความรู้สึกชอบไม่ชอบทุกข์สุขซึ่งมีมาแต่ดั้งเดิมโดยสัญญา และการจำได้หมายรู้ เบื้องต้นนะครับ แต่ยังไม่ทำให้เกิดตัณหา ตัณหามันจะเกิดในช่วงของผัสสะไปแล้วนะครับ ภาษาเมื่อมีภาษาเกิดขึ้นนะครับ ก็จะทำให้เกิด เวทนา เวทนา จากสมมติบัญญัติเป็นเวทนาที่ทำให้เกิดตัณหา ตัณหาก็คือกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหา ตัณหาทำให้เกิด อุปทานความยึดมั่นถือมั่นเป็นตัวเป็นตนขึ้นมาของกู ของกูของกูอะไรทำนองนี้ไม่ใช่ของกูไม่ใช่ของกูอะไรทำนองนี้นะ แล้วก็ อุปทานทำให้เกิดภพที่ซึ่งจะไปเกิด ตามแรงกรรมทำดีก็ไปพบสู่ภูมิที่ดีทำไม่ดีก็ไปพบที่เป็น ทุคติภพทุคติภูมิ ภพทำให้เกิดชาตะ นะ เกิดการเกิดขึ้น ชาตะทำให้เกิดชราและมรณาย้อนกลับไปหาอาวิชชาใหม่ อวิชชาทำให้เกิดสังขารการปรุงแต่งของจิตและเจตสิก นะครับ สังขารทำให้เกิดวิญญาณการรู้แจ้งในอารมณ์เบื้องต้นนะ การรู้แจ้งในอารมณ์เบื้องต้นทำให้เกิดนามรูปเบื้องต้น นามรูปเบื้องต้นทำให้เกิดสลายตนะอายตนะ หรืออายตนะภายนอกและภายใน12ช่องนะ12ช่องทาง ก็หมุนวนไปอย่างเงี้ยไม่รู้จักจบสิ้น นะครับ ทีนี้มีคำ ศัพท์ ทางวิชาการ อันหนึ่งคือ มโนธาตุสาม เราจะได้ยินบ่อยๆแล้วแต่ลุงก็ยังเพิ่งจะรู้เนี่ยต้องไปค้นคว้าดูมโนธาตุสามนี่คืออะไร มโนธาตุสามมีชื่อเรียกอีกอย่างอันอีกชื่อหนึ่งว่าเป็นมโนวิญญาณธาตุสาม ประกอบไปด้วยจิตน้อมไปในทางเวทนาคือการเสวยอารมณ์ จำได้ไหมเมื่อคลิปที่แล้วเราพูดถึงอนันตังโคจลังธัมมัง พระธรรมมีอารมณ์สุดที่จะประมาณ ปุถุชนหรือมนุษย์หรือสัตว์ทั้งหลายก็เสวยอารมณ์ แต่อารมณ์ที่เสวยนั้นเป็นอารมณ์แบบอวิชชา อารมณ์ที่ยึดมั่นถือมั่นเป็นตัวเป็นตนนะ ทีนี้คือมองธรรมะไม่ตรงกับสภาพตามความเป็นจริง เนื่องจากการปรุงแต่งของจิตและเจตสิกซึ่งเป็นฝ่ายโลกิยจิต และก็โลกิยะ เจตสิก อย่างที่สอง มโนธาตุวิญญาณสองก็คือสัญญา สัญญา คือความจดจำได้หมายรู้อย่างที่สามคือสังขารคือการปรุงแต่งความคิด ที่เริ่มจากพื้นฐาน รู้สักแต่ว่ารู้เฉยๆแล้วก็ไอ้นี่คือสีแดงไอ้นั่นคือสีขาว แต่ว่าไม่มี อารมณ์ที่จะไปรักไปชอบมันนะรู้แค่สีเฉยๆเนี่ย เป็นคุณภาพของจิตประเภทหนึ่งนะจิตเบื้อง เป็น รูปนามเบื้องต้นนะครับ ต่อไปเมื่อประกอบกับความคิดหรือสัญญาเจตสิกนานๆเข้าจึงเกิดการปรุงแต่งเกิดขึ้นเป็นไอ้นั่นเป็นสีแดงของ อะไรอ่ะนะสีแดงของแอปเปิลสีแดง มีกลิ่นหอมด้วยน่ากินเอาไป มีจิตดวงจิตไหลจิตมาประกอบกันแล้วก็ดับไปทำให้เกิดเป็นเรื่องเป็นราวเกิดขึ้นนะการปรุงแต่งนะครับเป็นเรื่องเป็นราวซับซ้อนขึ้นมา สังขารในที่นี้ก็จะกลายเป็น ทำให้เกิดเวทนาเกิดขึ้นนั่นแหละนะครับ ได้ในอนาคต แล้วก็ทำให้เกิดพัฒนาการของสลายตนะอายตนะ คือความปราณีต ของสิ่งที่ถูกรู้คือรูปนามของสิ่งที่ถูกรู้หนึ่ง แล้วก็ความปราณีตซับซ้อนของเครื่องรู้หรืออวัยวะที่รับรู้ ทั้ง6ช่องทางอีกหนึ่ง อันนี้ลุงใช้ความหมายว่าพัฒนาการของสิ่งมีชีวิต หรือพัฒนาการของสรรพสัตว์เพราะฉะนั้นทฤษฎีวิวัฒนาการของชาญดาวินเนี่ย ก็ เป็นไปตามนี้แหละนะครับเพราะว่า ชาญดาวินนะท่านคงไม่รู้หรอกว่าพัฒนาการมันเกิดขึ้นได้อย่างไรแต่ถ้าดูตามพิจารณาของหลักปฏิจจสมุปบาทแล้วเนี่ยเราก็จะเข้าใจ ว่าความง่ายๆความ simple ของการรับรู้เนี่ย นะครับ มันจะให้เกิดความซับซ้อนความประณีต ประกอบกับขันธ์ห้าแล้วนะรูปเวทนาสัญญาสังขารนะมันทำให้เกิดวิญญาณที่มีความละเอียดซับซ้อนขึ้นมา วิญญาณที่มีความละเอียดซับซ้อนทำให้เกิด เวทนาได้ นะครับตัวนี้ ก็คือวิญญาณที่นอกจากขันธ์ห้า ไม่ใช่วิญญาณที่อยู่ในขันธ์ห้าเพราะวิญญาณที่อยู่ในขันธ์ห้านั้นเขาเกิดมาเพื่อจะรับรู้นามรูปเบื้องต้นเท่านั้น วิญญาณที่ อยู่นอกขันธ์ห้านั้น ก็คือสัตว์นั่นแหละตัวสัตว์ นะตัวสัตว์ตัวเราเองก็เป็นสัตว์ <coughs> ตัวเราเองนี่เป็นสัตว์ที่มีกายหยาบและกายละเอียด กายละเอียดก็คือวิญญาณที่ซ่อนอยู่ข้างใน ที่เราเรียกภาษาชาวบ้านว่าเทวดาบ้างผีบ้าง ปีศาจบ้างเปรตอสุรกายบ้างทำนองนี้เป็นต้น นะครับ นี่คือตามความเข้าใจของลุงนะผิดถูกท่านต้องไปวินิจฉัยเอาเอง ลุงก็เพียงแต่ว่าอัดคลิปไว้ฟังเองแล้วมาตรวจสอบตามหลักธรรมวิจยะ อันไหนถูกก็รับไปพัฒนาต่ออันไหนไม่ถูกก็ไปแก้ไข แก้ไขมันถูกต้องอ่ะแล้วก็จะได้จดจำไว้เป็นความรู้ภูมิธรรมสำหรับส่วนตน ทีนี้ต่อไปนะ ก็คงไม่มีอะไรแล้วล่ะเพราะว่าสิ่งที่ยากที่สุดในปฏิจจสมุปบาทมันจะมีแค่นี้เองสำหรับตัวลุงแล้วมันอยู่ที่วิญญาณนามรูปเบื้องต้นสลายตนะอายตนะผัสสะ ออกมาจากผัสสะเป็นเวทนานี้ต่อไปก็เป็นเรื่องที่เข้าใจได้ง่ายๆเวทนา แล้วก็ ตัณหาอุปาทานภพชาตะชราและมรณะนี่เป็นเข้าใจง่ายๆนะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับ บางท่าน ที่กำลังศึกษาอยู่ในเรื่องของ ปฏิจจสมุปบาทนะครับ เหมือนกับลุงนะลุงก็พยายามศึกษาอยู่ก็ มันไม่เยอะหรอกแต่ว่ามันต้องมันคิดทบทวนบ่อยๆตามหลักอิทธิบาทสี่อิทธิบาทสี่คืออะไรอ่ะคือฉันทะความพอใจ ในสิ่งที่เรากำลังทำอยู่เนี่ย วิริยะความเพียรเพียรในการสิ่งที่จะเรียนรู้ ทำความเข้าใจในสิ่งที่เราพอใจอยู่เนี่ย จิตตะ จดจ่อเอาใจใส่กับมันนะครับ ไม่เรียนแล้วเลิกเรียนแล้วหลงลืมเนี่ยไม่เอา จิตใจจดจ่อกับสิ่งเหล่านี้ตลอดเวลา ทำยังไงเนาะจะให้เข้าใจสิ่งเหล่านี้ได้อย่างทะลุปรุโปร่งไม่มีข้อสงสัย ทำไงให้แตกฉานในสิ่งเหล่านี้เป็นต้นวิมังสาการพิจารณาไตร่ตรองให้รอบคอบ วิมังสาในความหมายลุงเนี่ยน่าจะตรงน่าจะตรงกับคำว่าสัมมาสังกัปปะ ถ้าไปอีกแบบหนึ่งอีกรูปแบบหนึ่งคือหัวใจของการเรียนรู้เนี่ย คือสุจิปุริ สุคือการฟัง จิคือการ ตั้งมั่นจิตใจจดจ่ออยู่กับสิ่งที่เราฟัง ปุคือสงสัยให้ถามไปค้นคว้าเพิ่มเติมในตำราในเอกสารใน Google ลิขิตคือการขีดเขียนสมัยนี้คือการอัปโหลดขึ้น YouTube เพื่อจะไปฟังเองการหลงลืม พอเข้าใจแล้วมันก็ไม่หลงลืมใช่ไหมแต่ถ้ายังไม่เข้าใจมันก็มีสิทธิ์หลงลืมได้นะครับเป็นเรื่องปกติ โอเค วันนี้ก็คงมีแต่เพียงเท่านี้นะ ธรรมะอาจจะดูจืดชืดไปสำหรับท่านที่ ยังไม่แก่มากหรือยังคิดว่า โลกนี้ยังสดใสมีอะไรให้ขึ้นน่าค้นคว้าค้นหาเยอะแต่ว่าไอ้นั่นเป็นเรื่องทางโลกทั้งนั้นนะ มันไม่ได้ทำให้ท่านหลุดพ้นความทุกข์ไปได้ ต่อเมื่อท่านแก่อย่างลุงแล้วท่านจะเริ่มเข้าใจแล้ว แต่ก็จะมีกี่คนที่โชคดี ได้เห็นได้ดวงตาเห็นธรรมก่อนจะตายเนี่ยมันก็น้อยแม้กระทั่งลุงเองก็ไม่มั่นใจ พยายามทำอยู่สวัสดีครับ